สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello students ครูไมค์เองนะคะ หรือว่า Teacher ไมค์นั่นเองค่ะ วันนี้ครูไมค์จะมาฝึกทบทวนพวกเรานะคะ ในการอ่านออกเสียงคำศัพท์ของ A ถึง Z เลยค่ะ เราอาจจะเคยเรียนไปแล้วนะคะ ในเทอมที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วที่ครูไมค์สอนนะ แต่ครั้งนี้คุณครูไมค์จะมาฝึกทบทวนให้นะคะ เพราะว่าปิดเทอมไปนานมากนะ เพื่อจะใช้ในภาษาอังกฤษต่อไปเรื่อยๆนะคะ เรามาเริ่มที่ตัว A กันเลยค่ะ ที่นักเรียนเห็นทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพที่มีตัวอักษรนั้นนำหน้าหรือขึ้นต้นคำนั้นนะคะ อันนี้คือรูป Apple ใช่ไหมคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นคำศัพท์ Apple ข้างล่างก็จะเป็นคำศัพท์เช่นกัน แต่ว่าข้างบนจะเป็นตัวอะไรคะ พิมพ์อะไรเนี่ย พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่นั่นเองค่ะ ส่วนข้างล่างจะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ และข้างหน้าตรงนี้มีไว้ทำอะไร ก็คือเป็นตัวแรกของอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว A ค่ะ ซึ่งคำว่า Apple ก็มีตัว A นำหน้านั่นเองค่ะ เขาก็เลยเอามาวางลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลย นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูไมค์เลยนะคะ ทำปากทำเสียงให้เหมือนนะคะ A ออกเสียง a A A คำศัพท์ที่มีตัว A ขึ้นต้น apple apple B ออกเสียง b B ออกเสียง b คำศัพท์ที่มีตัว B เริ่มต้น bird bird นั่นก็คือรูปนกนั่นเองค่ะ C ออกเสียง k C k คำศัพท์ที่มีตัว C เริ่มต้นนำหน้าก็คือ cat cat น้องแมวค่ะ D ออกเสียง d D d dog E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  elephant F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  fan พัดนะคะ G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  goat แพะค่ะ H H ออกเสียง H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  คำศัพท์ที่มีตัว H เริ่มต้นคือ hut hut ก็คือคำว่ากระท่อมนั่นเองค่ะ I ออกเสียง I และ I ออกเสียง E สรุปว่า I ออกเสียงได้เป็นสองแบบก็คือ I และ E ค่ะ คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว I ก็คือคำนี้ค่ะ ice cream ice cream เคยทานกันใช่ไหมคะ อร่อยมากๆ ครู Mind ก็ชอบเหมือนกันค่ะ เรามาต่อกันที่หน้าต่อไปนะคะ เป็นหน้า 9 นะ ของหนังสือเรียนป .1 ใครที่อ่านนำหน้าครู Mind ก่อนได้ก็ลองอ่านเลยนะคะ ดูซิว่าตัวเองจะจำได้หรือไม่ มากันเลยค่ะ J ออกเสียง J J J จัก เหยือกน้ำค่ะ ที่บ้านใครมีบ้างคะ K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  kite ว่าว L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  นะคะ ตัว L จะออกเสียงเหมือนเราม้วนลิ้นอยู่ในคอของเราในปากของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ออกเสียงออกมาว่า L L นะคะ จะเหมือนม้วนลิ้นนิดนึงนะคะ และเป็นที่มาของคำนี้ค่ะ lion lion สิงโต ต่อไปค่ะ M ออกเสียง m m เหมือนเราเม้มปากไว้นะคะ ไม่ต้องเห็นฟัน หรือจะออกเสียงเป็นมอม้า m ก็ได้นะคะ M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  monkey ตัวนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนค่ะ ที่เขาวังมีเยอะมาก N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  nest นักเรียนพอมองออกไหมคะว่ารูปนี้รูปอะไร มันก็คือ รังนกค่ะ รังนกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ พูดอีกรอบนึง nest nest O อ๋อ O อ๋อจริงๆ แล้วตัว O ออกเสียงได้เยอะมาก เดี๋ยวครู Mind จะออกเสียงให้ฟังแล้วก็ลองพูดตามนะคะ ตัว O ออกเสียงได้ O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  เออ ตัว O ออกเสียงได้เยอะมาก จริงๆ เยอะมากกว่านี้อีกนะคะ 5 คำนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาออกเสียงกันเลยค่ะ orange orange ไม่ต้องบอกเลย ส้มนั่นเองค่ะคำว่า orange นอกจากแปลว่าส้ม ที่เป็นผลแบบนี้แล้วนะคะ ยังแปลว่าสีส้มได้อีกด้วยนะคะ ถ้าใครชอบสีส้มเนี่ยก็ต้องฝึกพูดคำนี้ให้ถูกต้องนะคะ พูดอีกหนึ่งรอบค่ะ orange orange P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  pen ปากกาค่ะ Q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  ตัว Q จะออกเสียงเป็นคอควายนะคะ ก็คือ k และมีเหมือนวอแหวนเล็กๆ อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือ q q เป็นคำว่า queen queen คือใครคะ พระราชินีนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าที่ 10 นั่นเองค่ะ ตัว R ออกเสียง R R จะม้วนลิ้นไปข้างหลังนะคะ เวลาพูดเสร็จ R ออกเสียง R แล้วก็ม้วนลิ้นออกมากลับมานั่นเองค่ะ R ออกเสียง R R นักเรียนต้องห่อปากนิดนึงนะคะ เวลาพูด R คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว R ก็คือ ring ring แหวน S S ออกเสียง S แปลกไหมคะ ออกเสียง S เหมือนเป็นเสียงทีวีซ่าๆ หรือเสียงงูนะคะ โอเค เลยเป็นที่มานะคะ ของคำนี้ค่ะ snake snake สังเกตไหมคะ เวลาคุณครูพูดเนี่ย นักเรียนสังเกตไหม เวลาที่นักเรียนฟังก็คือ จะมีเสียง s ออกมาก่อนที่จะมีคำว่า nake อีกครั้งค่ะ ช่วยกันออกเสียงค่ะ snake งู T ออกเสียง T T T tiger เสือค่ะ U ออกเสียงได้สองเสียงค่ะ คือ U อะ U อุ U ออกเสียงได้สองเสียงคือ อะ อุ นะคะ ส่วนอันนี้ขึ้นต้นด้วยเสียงอะค่ะ คือคำว่า umbrella umbrella ร่ม นักเรียนต้องใช้เยอะแน่ๆเลย เพราะว่าหน้านี้ก็คือหน้าฝนฤดูฝนนั่นเองค่ะ คำต่อไป V นักเรียนต้องใช้เสียงเยอะนิดนึงนะคะ ใช้คอให้สั่นด้วยค่ะ V สังเกตเสียงครูไม้นะ V ออกเสียง V เหมือนฟอฟันค่ะ แต่ว่าสั่นคอนิดหน่อย V เป็นที่มาของคำนี้ค่ะ vase vase แจกันค่ะ ที่บ้านใครมีบ้าง ใส่ดอกไม้แบบนี้หรือเปล่า W W ออกเสียง W W เป็นที่มาของคำนี้ก็คือ wig wig วิกผมค่ะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่หน้าคนนะคะ แต่เป็นแท่นที่เอาไว้วางวิกผมนั่นเองค่ะ ต่อไป X X หรือ X นะคะ ออกเสียงจริงๆแล้วตัว X ออกเสียงได้หลายแบบนะคะ ออกเสียงเป็น ซอโซ่ก็ได้ค่ะ หรือบางทีออกเสียงเป็น คอควายค่ะ และบางครั้งก็ออกเป็นสอเสือซอโซ่ และคอควายแบบผสมผสานกันนะคะ แต่ครั้งนี้คุณครูจะให้ออกเสียงเสก่อนค่ะ X S นะคะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นคำว่า X-ray ขึ้นต้นด้วยตัว X เลยนะคะ ก็เลยออกเสียงเป็น X-ray X-ray รวมกันชัดๆ X-ray นะคะ แบบนี้ก็คือเป็นภาพของการ X-ray กระดูก พอเวลาเห็นก็จะกระดูกข้างในนะคะ นักเรียนเคย X-ray กันไหม <laughs> โอเค ต่อไปค่ะ ตัว Y Y ออกเสียง y Y y ออกเสียงเหมือนยอยักษ์ใช่ไหมคะ เลยเป็นคำขึ้นต้นตัวนี้ค่ะ yo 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 ใครเคยเล่นลูกข่างแบบนี้บ้างคะ แบบว่าใช้มือแล้วก็ปล่อยลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้นมา สนุกอยู่ทีเดียวนะคะ ต่อไป Z ตัวนี้สั่นคอเหมือนกับตัว V เลยค่ะ นักเรียนลองทำดูนะคะ Z Z หรือออกเสียงว่า Z ก็ได้ คล้ายๆกับ C cat แมวเลยใช่ไหมล่ะ นะคะ ออกเสียงเหมือน Z ก็ได้แต่ว่าตัว C ไม่ต้องสั่นคอค่ะ แต่เป็นตัว Z ต้อง Z หรือ Z เป็นที่มาของคำนี้ก็คือ zebra zebra นะคะ โอเค วันนี้คุณครู Mind ทบทวน A ถึง Z ให้เราฟังแล้ว เป็นยังไงบ้างคะจำได้บ้างไหม มีตัวไหนที่ตัวเองตอบได้โดยที่ครู Mind ยังไม่ได้พูดบ้าง เก่งมาก ๆ เลยนะคะ Clap your hands ตบมือให้เลยค่ะ เมื่อกี้ครู Mind สอนครบไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เป็นการสอนแบบค่อยๆไปทีละตัวทีละตัวนะคะ แบบช้าๆ แล้วก็มีอธิบายด้วย แต่คลิปนี้คุณครู Mind จะขอพูดรัวทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ ทั้งคำศัพท์แล้วก็เสียงของเขาด้วยนะคะ ให้นักเรียนพูดตามครู Mind ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะจบถึง Z เลยค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมบอก yes ค่ะ Are you ready? Yes โอ้ยกล้องสั่นนิดนึงค่ะขออภัย เริ่มเลยนะคะ start เริ่ม A A apple B B bird C C cat D D dog E E elephant F V fan G G goat H H hut I E I ice cream J J จักร K K kite L lion M monkey N nest O orange P P pen Q Q queen R R ring S S snake T T tiger U umbrella V V vase W W wick X Z X-ray Y Y yo-yo Z Z zebra หรือ Z Z zebra Finish เสร็จแล้วค่ะ